สวัสดีท่านผู้ฟัง และกัลยาณมิตรทุกท่าน วันนี้พุทธปัญญาแชนแนล ขอนำเสนอ วิธีที่ทำให้ชีวิตเราดีขึ้นแบบถาวร ตกน้ำไม่ไหล ตกไฟไม่ไหม้ ประสบพบเจอแต่ความเจริญรุ่งเรือง ร่ำรวย อยู่ดีมีสุขตลอดอายุขัยกันเลยค่ะ นั่นก็คือ การบูชาพระในบ้าน หรือการบูชาพ่อแม่นั่นเองค่ะ การบูชาพ่อแม่ เป็นสิ่งที่ลูกกตัญญูทุกคนควรจะทำ นอกจากจะนำพวงมาลัยและรดน้ำขอขมาแล้ว ก็ยังมีการสวดคาถาบูชาพ่อแม่ สวดมนต์ให้พ่อแม่ที่ล่วงลับไปแล้ว ทุกครั้งก่อนนอน โดยอานิสงส์ที่สวดจะทำให้คุณและครอบครัวมีความสุข สมเด็จโตท่านได้กล่าวไว้ว่า พระอรหันต์คือพระผู้ประเสริฐ คนเราทั้งหลายพยายามค้นหาพระผู้ประเสริฐ เพียงหวังยึดท่าน เกาะผ้าเหลืองเกาะหลังท่าน เพื่อให้ท่านพาไปสู่ความสุข แม้ว่าท่านจะอยู่ไกลสุดขอบฟ้า คนเราก็ยังคงดั้นด้นดิ้นรนไปหา เพื่อหวังเพื่อยึดเหนี่ยวบูชา แต่พระที่อยู่ใกล้ตัวที่สุดกลับมองข้าม มองไม่เห็นเหมือนใกล้เกลือกินด่าง อีกน้ำใจของพ่อแม่ที่ให้ต่อลูกนั้น มีแต่ความบริสุทธิ์ ไม่คิดหวังสิ่งใดตอบแทน เช่นเดียวกับพระอรหันต์ที่ให้ต่อมนุษย์ ที่มีความบริสุทธิ์เช่นเดียวกัน พ่อแม่จึงเปรียบเสมือนพระอรหันต์ของลูก ท่านมีน้ำใจบริสุทธิ์ต่อลูกมากมาย ท่านเลี้ยงดูเรามาตั้งแต่อยู่ในท้องของท่าน ทนทุกข์ทรมานร่วม9 เดือนบ้าง 10 เดือนบ้าง แต่ท่านไม่เคยปริปากบ่นเลย มีแต่ความสุข แม้ลูกออกมา จะพิการ หูหนวก ตาบอด ท่านก็ยังรักแบบไม่มีเงื่อนไขใดๆ เพราะท่านคิดเสมอว่า นั่นคือสายเลือด ถือว่าเป็นลูก ไม่เคยคิดรังเกียจหรือทอดทิ้ง มีแต่ความรักที่เพิ่มขึ้นไปอีก ครั้นตอนที่เราเป็นเด็กเล็ก ก็ซุกซนรู้เท่าไม่ถึงการ เราเคยหยิก เคยข่วน ทุบตี กัด หรือด่าทอท่านต่างๆนานา เพราะความไร้เดียงสา ท่านก็ไม่เคยโกรธ กลับยิ้มร่าชอบใจ เพิ่มความรักความเอ็นดูให้เสียอีก ถึงแม้เราจะเป็นผู้ใหญ่ รู้ผิดชอบชั่วดี แต่บางครั้ง ด้วยความโกรธ ความหลง เราก็ยังทุบตีและด่าทอท่านอยู่ แทนที่ท่านจะโกรธ หรือเอาโทษผิดต่อเรา ท่านกลับยอมนิ่งเฉย รับทุกข์เพียงอย่างเดียว ยอมเสียน้ำตา ยอมเป็นเครื่องรองรับมือเท้า และปากของเรา ผู้เป็นลูก สำหรับลูกแล้ว ท่านเสียสละให้ทุกอย่าง ท่านให้อภัยในการกระทำของเราทุกๆอย่าง เพียงเพราะท่านกลัวเราจะมีบาปติดตัว จึงยอมที่จะเจ็บ ยอมที่จะทุกข์เสียเอง ไม่มีใครในโลกนี้ จะรักและหวังดีต่อเราอย่างจริงจัง เหมือนกับพ่อแม่ ท่านเลี้ยงดูเรามาตั้งแต่เล็กจนโต ทุ่มเทแรงกายแรงใจ และกำลังทรัพย์ให้เราอย่างมากมาย จนไม่อาจจะประมาณค่าตัวเลขได้ และในบางครั้ง ลูกหลงผิดเป็นคนชั่ว ด้วยอารมณ์โทสะ เป็นคนเมาขาดสติ ก่อกรรมทำเข็ญ เป็นที่เดือดร้อนแก่ชาวบ้าน ต้องถูกดำเนินคดีตามกฎหมาย แต่ในสายตาของท่านแล้ว เมื่อมีภัยมาสู่ลูก แม่และพ่อก็ยังคงปกป้องรักษาช่วยเหลือลูกอย่างเต็มกำลังและความสามารถ เสียสละทรัพย์สินเท่าไหร่ก็ยอมให้ลูกพ้นผิด แม้ลูกจะถูกจองจำ พ่อแม่เท่านั้นที่หมั่นดูแลไปเยี่ยม คอยส่งน้ำส่งอาหาร คอยให้กำลังใจแก่ลูก ให้ต่อสู้ความเจ็บและความทุกข์ทรมานของจิตใจ และรอนับเวลาที่ลูกจะกลับมาสู่อ้อมอกอีกครั้ง น้ำใจที่มีต่อลูกเช่นนี้ เปรียบเหมือนพระอรหันต์โดยแท้ พ่อแม่จึงเป็นพระอรหันต์ในบ้านของเราจริงๆ ทำไมพวกเราจึงไม่คิดทำบุญ กับพระอรหันต์ที่อยู่ในบ้านกันเล่า สำหรับลูกแล้ว ถึงพ่อแม่จะเป็นโจร เป็นคนชั่วในสายตาของคนอื่น แต่สำหรับลูก ท่านเสียสละให้ทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นทรัพย์สินเงินทอง พ่อแม่มีลูกนับ10คน เลี้ยงลูกเติบใหญ่ได้ แต่ลูกทั้ง10คน กลับเลี้ยงดูพ่อแม่เพียง2คนไม่ได้ ชอบเกี่ยงกัน เพราะลูกเหล่านั้นกำลังลืมคำว่า พระคุณของพ่อแม่ ยามที่พ่อแม่ยังมีชีวิตอยู่ เราควรที่จะเลี้ยงดูพ่อแม่ โดยการมีอาหารให้ท่านกิน ซื้อเสื้อผ้าของใช้ พาท่านไปทำบุญเข้าวัดเข้าวา อะไรก็ตามที่ทำให้ท่านมีความสุข ก็ควรทำให้ท่าน ดูแลความทุกข์สุขและเลี้ยงดูจิตใจของท่าน เชื่อฟังโอวาท เชื่อฟังคำเตือนของท่าน คำพูดคำจาที่จะพูดกับท่านก็ต้องระมัดระวัง ถนอมน้ำใจท่าน เพราะคนแก่นั้นใจน้อย ต้องรักษาน้ำใจท่าน อย่าทำให้ท่านต้องเสียใจ พูดด้วยคำพูดนิ่มหูฟังแล้วสบายใจ ไม่ปล่อยทิ้งท่านให้อยู่อย่างว้าเหว่ คอยเอาใจใส่ปรนนิบัติ ดูแลท่านอย่างใกล้ชิด แต่คนส่วนใหญ่มักจะทำบุญกับพ่อแม่ เมื่อยามท่านตายจากเราไปแล้ว เพราะนั่นคือการพลาดครั้งยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิตของลูก ที่จริงแล้ว เราควรทำบุญในขณะที่ท่านยังมีชีวิตอยู่ ย่อมได้ชื่อว่าเป็นลูกกตัญญูกตเวที ขอให้ท่านทั้งหลายที่ฟังสาระธรรมดีๆในวันนี้ จงกลับไปทำบุญกับพ่อแม่ ผู้เป็นพระอรหันต์ในบ้าน การทำบุญแบบนี้ จะได้อานิสงส์ทันตาเห็นผลในชาติปัจจุบัน บุญที่ให้ผลในชาติปัจจุบัน คือบุญที่ทำกับพระอรหันต์ผู้ประเสริฐในบ้านของเรา ไม่เคยเห็นผู้ใดเลย ที่มีความกตัญญูต่อพ่อแม่แล้ว ต้องพบเจอกับความวิบัติ ไม่เคยมี ทำมาหากินก็เจริญ แคล้วคลาดปลอดภัย ตกน้ำไม่ไหล ตกไฟไม่ไหม้ มีแต่ความสุข อายุยืนยาวตลอดกาลเวลา คาถาบูชาพ่อแม่ ตั้งนะโมสามจบ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ อิมินา สักกาเรนะ ข้าขอกราบสักการะบูชา อันพระบิดรมารดา ตัวข้าขอน้อมระลึกคุณ ท่านมีเมตตาการุณ อุปการะคุณต่อบุตรธิดา ท่านให้กำเนิดลูกมา ทั้งการศึกษาและอบรม ถึงแม้ลำบากขื่นขม ทุกข์ระทมสักเพียงใด ท่านไม่เคยหวั่นไหว ต่อสิ่งใดที่ได้เลี้ยงมา พระคุณท่านล้นฟ้า ยิ่งกว่าธาราและแผ่นดิน ข้าขอบูชาเป็นอาจิณ ตราบจนสิ้นดวงชีวา ขอปวงเทพไท้รักษา อันพระบิดรมารดาของข้าเทอญ หลังจากบูชาแล้ว หากสะดวก ก็ทำพิธีขออโหสิกรรมต่อได้เลย โดยให้เตรียมน้ำโรยดอกมะลิไปหนึ่งขัน แล้วพูดว่า กายกรรม วจีกรรม มโนกรรม โยโทโส อันว่าโทษใดความผิดอันใด ที่ข้าพเจ้าพลั้งเผลอสติไป ด้วยกายก็ดี ด้วยใจก็ดี ทั้งต่อหน้าและลับหลัง ขอให้คุณพ่อ คุณแม่ คุณปู่ คุณย่า คุณตา คุณยาย คุณพี่ คุณน้อง อโหสิกรรมให้ด้วย หลังจากนั้นราดน้ำรดมือรดเท้า คำกล่าวขอขมาบิดามารดา ตั้งนะโมสามจบ แล้วกล่าว มาตาปิตเร ปะมาเทนะ ทวารัตเยนะกะตัง สัพพัง อะปะราทัง ขมะทุโนพันเต กล่าวสามจบ ข้าพเจ้า ร่างกายสังขารดวงจิตนี้ ขอนอบน้อมด้วยกายวาจาใจนี้ เพื่อขอขมาต่อบิดามารดาของข้าพเจ้า ทุกภพ ทุกชาติ ตลอดทั้งชาติ ปัจจุบันนี้ ถ้าลูกได้ทำสิ่งใด ที่พลาดพลั้งประการใด ด้วยกายก็ดี ด้วยใจก็ดี ทั้งที่ตั้งใจก็ดี ไม่ได้ตั้งใจก็ดี ทั้งที่ระลึกได้ก็ดี ระลึกไม่ได้ก็ดี ที่ส่งผลทำให้กรรมที่ไม่ดีต่อลูก ทั้งหมดทั้งหลายนี้ ลูกขอขมาขออโหสิกรรม และขออย่าได้มีผลกรรมไม่ดีใดๆ เกิดขึ้นกับลูกอีกเลย แม้แต่เล็กแต่น้อย ให้ลูกมีแต่ความสุขความเจริญด้วยเทอญ บทสวดนี้ใช้กล่าวขอขมากรณีที่บิดามารดาเสียชีวิต ติดต่อกันไม่ได้ และกรณีมีกรรมกับบิดามารดาในอดีตชาติ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ให้กับพุทธปัญญาแชนแนลด้วยนะคะ